ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับ Huawei watchD สองนะครับหลังจากที่ห่างหายไปกัน อย่างยาวนานนะครับสำหรับการแกะกล่องรีวิวนะครับ อุปกรณ์ใหม่ๆของ Huawei นะครับ วันนี้ก็จะกลับมาแกะกล่องให้ดูนะครับ พร้อมๆกันเลย อันนี้ก็เพิ่งได้เครื่องมาสดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้แกะก็จะแกะพร้อมกับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ สำหรับตัวรุ่นใหม่นะครับ ตัว watchD สองของเรานะครับ ก็ อาจะออกแบบมาใหม่เลย หน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นจากรุ่นที่แล้วนะครับ รุ่นที่แล้วก็จะประมาณ หนึ่งจุดหกสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดแปดสอง นิ้ว ก็จะเท่ากับ Watch Fit สามเลย แล้วก็เพิ่มเติมนะครับไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงเพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็จุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการวัดความดันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แบบ เอ บี พี เอ็ม นะครับ นี่จะแกะไปพร้อมกับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ นี่ครับขออนุญาตลอกนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นคลิปยาวนิดนึงนะครับ ก็จะแกะไปดู พร้อมๆกันเลย นี่ กดเครื่องเลยนะ กดเปิดปุ่มบนนะครับ ปุ่มล่างก็จะเป็นปุ่มลัดสำหรับการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มที่เอาไว้วัด อี ซี จี นี่เดี๋ยวขอพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูในกล่องกันว่ามีอะไรบ้าง ลูกค้าหลายท่านอาจจะสงสัยมีสายมีอะไรมาเพิ่มให้ไหม ก็นี่เลยครับ แกะออกมาแล้วก็จะมีฝั่งนี้จะเป็น ช่องว่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นตัว demo สำหรับตัวขายนะครับ ก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็น manual ต่างๆ เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับปึ๊บ ฝั่งนี้ก็จะมีสายสำรองให้ นี่ครับ ก็จะเป็นไซส์ M นี่เลย ที่ใส่มาให้ก็น่าจะเป็นไซส์ L ครับสำหรับข้อมือใหญ่ๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นที่ชาร์จที่เป็น wireless charge นะครับ ก็วางชาร์จได้เลย แล้วก็เสียบกับอะแดปเตอร์ที่เป็น ยู เอส บี ได้เลย แล้วก็จะมีสายสำหรับวัดข้อมือมาให้นะครับ ว่าลูกค้าแต่ละท่านข้อมือยาวขนาดไหน จะได้ไม่ต้อง คาดเดา แล้วก็อันนี้วัดเลย แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวบ่งชี้นะครับ ว่าใช้สายเท่าไหร่ไปที่ความ ยาวเท่าไหร่นะครับ อ่า เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาภาษาอะไรแต่จริงๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ติ๊กไปเลย เพราะว่าภาษาก็จะอิงตามเครื่องของเรานะครับ ปุ่มก็หมุน scroll ได้นะครับ scroll ขึ้น scroll ลง อันนี้เราก็จะเป็นภาษาไทย อันนี้ของผมจะเข้ามาหน้านี้เลย เพราะว่าเป็นตัว แอล ดี ยู นะครับ เป็นตัวโชว์ที่อยู่หน้าร้านนะครับ จริงๆของลูกค้าก็จะมีขึ้นชื่อว่า ชื่อ watchD สอง เอ บี ซี ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อะไรก็ว่าไป อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมต่อกันนะครับ วิธีที่เชื่อมต่อก็จะโหลดเป็นตัวแอป Huawei Health นะครับ เพิ่มเพิ่มเข้ามาเลย แล้วก็เข้ามาที่ฉัน แล้วก็ตรงรูปคนนะครับ ก็จะสมัคร Huawei ไอ ดี ก่อน ใช้เบอร์โทรหรือว่าอีเมลก็ได้นะครับ อันนี้ก็จดจำไว้ให้ดีด้วยนะครับ เผื่อย้ายเครื่อง แล้วก็เข้ามาที่การเพิ่มอุปกรณ์ครับ แล้วก็กดตรงถ้าลูกค้ายังไม่เคยเชื่อมต่ออุปกรณ์ไหนก็สามารถ กดตัวนี้ได้เลย กดเพิ่มอุปกรณ์ของลูกค้าจะว่างๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น อ่า iPhone ก็โหลดใน App Store ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า Huawei Health ส่วนตัว Android ก็ กดเพิ่มได้เลย อะไรก็จะขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะชื่อว่า watchD สองหกแปดหก แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ กดยืนยันเชื่อมต่อได้เลย กดอนุญาต ปึ๊บอ่าตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้เชื่อมต่อนะครับแล้วก็กด ยืนยันได้เลย ปึ๊บ อ่ากดอนุญาตได้เลย แล้วก็เลื่อนเลื่อนขึ้นแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยกดถัดไปได้เลย กดใช่กดติ๊กถูกติ๊กถูกถัดไปก็ขออนุญาตอัปเดตทั่วไปนะครับ อ่าแล้วก็แนะนำการใช้งานต่างๆนะครับ ประมาณนี้เมื่อเชื่อมต่อได้แล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถเซตค่าต่างๆได้เลยสิ่งที่เราจะต้องไปเปิดนะครับมีอะไรบ้างก็การการรับรู้การหยุดหายใจขณะนอนหลับนะครับนี่ติ๊กเข้ามาเปิดกด activate ได้เลยถ้าใครยังไม่ activate ก็เข้ามาเปิดที่หน้านี้ได้เลยนะครับอย่างผมเปิดใช้งานแล้วก็เคยในรุ่นอื่นๆ สำหรับตัววันนี้ก็กดเปิดใช้งานให้เรียบร้อยนี่นะครับ อันนี้ก็จะโชว์ค่าการหยุดหายใจขณะนอนหลับของเราทั่วไป แล้วก็ คลื่นไฟฟ้าหัวใจต้องมา activate ก็กดเข้าไปเลยครับ กำลังยืนยัน Huawei ไอ ดี อันนี้เขาผมเคยเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็กดเปิดสำหรับตัว Watch D อันนี้ก็เคยวัดอยู่แล้วในสำหรับเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวการติดตามสุขภาพนะครับ มีอะไรบ้างที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมี การนอนหลับ Huawei To Sleep นะครับเรียบร้อยหัวใจต่างต่อเนื่องทดสอบความเครียดออกซิเจนในเลือดอุณหภูมิผิวหนัง อ่าแจ้งเตือนการวัดโลหิตนะครับอันนี้เดี๋ยวจะ บอกรายละเอียดคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็การรับรู้การหายใจขณะนอนหลับอันนี้เรียกได้เลยเรามาดูตรงความดันกันนะครับแล้วก็ตื่นนอนต้องสวมใส่อุปกรณ์เพื่อให้หลับเพื่อให้ทำงานก็กดเปิดได้เลยขณะนอนหลับเขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ มาแล้วก็มาดูที่ตัว Watch D ของเราบ้างว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยนะครับ เปิดเครื่องมาเขาก็จะมาแนะนำให้เรากดนะครับกดถัดไปถัดไปได้เลยในการวัดปุ๊บอ่า เริ่มตรวจวัดหมายเหตุการใช้งานกดตกลงไปก่อนอันนี้เราจะยังไม่วัด อ่าสำหรับการถอดสายนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ตรงนี้นะครับจะมีปุ่มอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้อาจจะเล็กๆนิดนึงแต่ผมขออนุญาตถอดแล้วก็เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ กดปุ่มได้เลยผมจะให้ดูปุ่มอีกทีหนึ่งนะปึ๊บ แล้วก็ดึงออกได้เลยนี่ครับ รุ่นใหม่ปั๊มลมก็จะชิดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็สายตัวนี้ก็จะถอดออกไม่ได้ เมื่อก่อนรุ่นที่แล้วก็จะถอดสายได้นะครับเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อน
ปึ๊บแล้วก็ดึงตรงนี้ออกได้ด้วยเอาเอาตรงนี้ออกดีกว่าง่ายกว่า ปึ๊บ
วิธีใส่ก็นี่เลยครับเหมือนเดิมเอาใส่เข้าไป แล้วก็เลื่อนขึ้นได้เลย ปึ๊บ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 อันนี้นะครับก็จะมีระยะสายที่บอกนะครับว่าเราที่เราวัดได้เท่าไหร่นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็ใส่ไปเหมือนเดิมได้เลย ปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่เหมือนเดิมได้เลย ถ้าเกิดจะถอดอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ใส่ได้เลย ปึ๊บ ดันเข้าไปเลย ก็จะกึกเดียว แล้วก็เมนูต่างๆนะครับ ก็สไลด์ให้ดูได้เลยไอ้พวกการวัดความดันโลหิตนะครับ ก็สามารถกดเริ่มวัดได้เลย activity ต่างๆ นี่ activity link อันนี้พวกเป็นปฏิทิน อันนี้เราสามารถจะเรียงหน้าพวกนี้ได้ ภายหลังนะครับ ปุ่มกดเพื่อดูเมนูนี่ครับ ซูมเข้าซูมออกได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ผมแจ้งนะครับ ตัว เอ บี พี เอ็ม เราเลือกได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการวัดความดันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถแจ้งเตือนได้เลย เขาจะมีการให้ตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ปึ๊บ ยอมรับ คู่มือการวัดก็กดถัดไปได้เลย เส้นรอบวงเราก็ใช้อันใหญ่ก็คือไซส์ L สิบสองถึงยี่สิบ มิลนะครับ เราก็เลือกถัดไปได้เลย ปึ๊บ เช็คถุงลมเรียบร้อย เอ บี พี เอ็ม ตกลง อ่า อันนี้ได้เลย กดเริ่มใหม่ มันจะมีช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกได้เลย กลางวัน วัดด้วยตัวเอง สามสิบ นาที หรือว่า อ่า กลางคืนจะเป็นช่วงสี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงนะครับ เราก็เลือกได้เลย แล้วก็กดเปิดใช้งานถ้าเราจะเอาค่านี้ แต่เราต้องการแก้ไขก็กดแก้ไขเลยครับ ช่วงเริ่มก็คือสามารถเริ่มได้เลยไหม ก็เริ่มได้เลย ความถี่ในการวัด เราเลือกได้เลยว่าจะเริ่มสี่ทุ่ม เริ่มสามทุ่ม หรือว่าห้าทุ่มเที่ยงคืนอยู่ที่เรานะครับ ก็กดถัดไปได้เลย ตอนช่วงเช้าตื่นนอนก็จะเริ่มที่เจ็ดโมง อันนี้ก็จะแจ้งเตือนได้เลย ก็จะมีการวัด แล้วก็ความถี่ในการวัดกลางคืน เราเลือกได้เลยนะครับ ตั้งแต่ สิบห้า นาทีจนถึง หกสิบ นาที แต่คราวนี้เลือกเป็น หกสิบ นาทีเนาะ ถ้าเกิดว่า เราตั้งวัดทุก สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ได้ หนึ่งวัน แต่ถ้าเราวัดทุก อ่า หนึ่งชั่วโมง ก็จะอยู่โดยการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ หก วันนะครับ แบตเตอรี่ แล้วก็กลางคืน หกสิบ นาที กลางวัน อันนี้เริ่มค่ามา สามสิบ ก็จะเปลี่ยนเป็น หกสิบ ให้หมดเลย กลางวันก็จะวัดด้วยตัวเอง อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะวัดอัตโนมัติหรือวัดด้วยตัวเอง ถ้าวัดด้วยตัวเองก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วเราก็กดเริ่มวัดแล้วเราก็เอามือมาแนบตรงช่วงระดับหัวใจเรานะครับ แต่ว่าถ้ากลางคืนเราให้เขาวัดอัตโนมัติได้เลย เขาจะนับถอยหลัง แปด วิ แล้วก็จะเริ่มวัดขณะที่เรานอนหลับ อันนี้ก็จะสะดวกมากๆ เราก็เลือกได้เลย แล้วก็ช่วงเราเริ่มเราก็เปลี่ยนเป็น สิบห้านาฬิกาก็ได้ครับ อันนี้ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สิบห้านาฬิกาเริ่มกลางวันเสร็จค่า เสร็จแล้วเราก็กดเริ่มแผนได้เลยปึ๊บ กดดำเนินการต่อได้เลย นี่ แล้วก็จะสร้างแผนเรียบร้อยแล้วก็ใส่ข้อมือ อันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนข้อมือให้ดูนะครับ สายเราก็ใส่ไปก่อนได้แล้วเราปรับที่หลังได้นะครับ สายต้องอย่าพันกันนะครับ สายต้องอย่าแบบเอาไว้ทับกัน ของผมก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ต้องใส่ให้พอดีก่อน ปึ๊บ โอเค เมื่อพอดีแล้วก็กดล็อกได้เลยครับ จะมีข้ออยู่ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ให้ล็อกไปเลย เสร็จปึ๊บ ยังหลวมนิดนึง ประมาณสองสามข้อปึ๊บ โอเค ไซส์ L น่าจะเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดเลยนะครับ อ่า นี่พอดีเลย ปึ๊บ เรียบร้อย เมื่อกี้เรากดตรงเมนูนี้ แล้วก็กดเริ่ม เอ บี พี เอ็ม ได้เลย กดถัดไปได้เลย อันนี้เซตค่าเรียบร้อย เขาจะวัด auto แต่คราวนี้โชว์เป็นการวัดความดันให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดยอมรับได้เลย ปึ๊บ ใส่ไซส์ L เลือกได้เลย นี่ก็จะตรวจวัดถุงลมนะครับ ถัดไป แล้วก็วัดค่าได้เลย นี่ครับ ก็จะอยู่ท่านี้ ถุงลมก็จะมีการพองนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างแน่นนิดนึง แดงเถือกเลย โดยปกติก็จะเริ่มเป็นความดันแล้วนะครับของผม อันนี้ก็จะอยู่ค่าบนก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ค่าล่างจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นั่นแปลว่าความดันก็ของผมก็สูงนิดนึงนะครับ จริงๆก็ต้องไปหาหมอแล้ว อันนี้ก็จะเข้าค่าเลย แต่ถ้าปกตินะครับ ก็จะไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่าล่างก็ไม่เกิน เก้าสิบ นะครับ ก็จะอยู่ในแรงที่มัน normal ปกติแล้วผมก็จะเริ่มสูงก็ก่อนที่เราจะวัดเราต้องนั่งพักประมาณห้านาทีแล้วก็นั่งในท่าที่สบายๆผ่อนคลายนะครับ อันนี้เรื่องความดันจบไปละ แล้วก็อันที่สอง ตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันเด่นเลยนะครับ Health Glance ก็จะมีปุ่มนี่นะครับ รูปสีเขียวๆมีรูปหัวใจแล้วก็หูฟังคุณหมอ ปุ่มเดียวนะครับ สามารถวัดสุขภาพเราได้ประมาณ ห้า อย่าง แต่อนาคตก็จะอัปเดตมาในเรื่องของการหยุดหายใจขณะนอนหลับแล้วก็ อี ซี จี นะครับ อันแรกเลยก็เลือกได้เลยนะครับ อายุเราเลือกได้เลยนะครับของผมประมาณ สามสิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็เขาจะขึ้นหน้านี้ครับ แล้วก็กดวัดได้เลย ท่าแรกนะครับ เขาจะให้เราเอามือวางไว้อยู่ที่โต๊ะนะครับ แล้วก็เริ่มได้เลย อันนี้นะครับ เอาไว้ที่โต๊ะประมาณสามสิบวิ อันนี้ก็จะเป็นการวัด heart rate นะครับ เรียบร้อยแล้ว ขั้นที่สองก็วัดความดันนะครับ พยายามอย่าพูดนะครับ เขาก็จะแนะนำโอเค มีความผิดปกติหนึ่งรายการนะครับ ความดันก็จะสูง อันนี้ก็จะโชว์อยู่ เพราะความดันผิดปกตินะครับ ก็จะแสดงผลตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยต่างๆ นี่ความดันสูงมาก ปริมาณเลือดปกติ ความเครียดเริ่มสูงนิดนึง อุณหภูมิ สามสิบสองก็ปกตินะครับ ส่วนการนอนหลับยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็กดดูบนโทรศัพท์ได้เลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าตัว Watch ดี สอง ของเราทำอะไรได้บ้าง ก็ความสามารถของเขาก็จะมีวัดพวกอัตราการเต้นหัวใจ ออกซิเจนในเลือด ความเครียด อุณหภูมิผิวหนัง วัดความดันโลหิต วัด อี ซี จี ได้ คลื่นไฟฟ้าหัวใจได้นะครับ อ่า อุณหภูมิผิวหนังก็เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะว่าร่างกายร้อนขึ้นหรือไม่ แล้วก็เพิ่มเติมก็มีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงเพิ่มขึ้นมานะครับ สามารถรับสายโทรศัพท์ผ่านตัวสมาร์ทวอทช์ของเราได้เลย แต่ว่าเขาจะไม่ อ่า ก็คือจริงๆการน้ำ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ก็คือการน้ำกันฝุ่นทั่วไปแต่ไม่แนะนำให้ลงน้ำนะครับ เพราะว่าเขาจะมีปั๊มลมอยู่ ก็คือใส่ว่ายน้ำไม่ได้นั่นเอง ละอองฝนล้างมืออะไรเงี้ย เล็กๆน้อยๆได้นะครับ ใส่ออกกำลังกายวิ่งโดนเหงื่ออะไรเงี้ยได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถลงน้ำได้ทุกกรณีนะครับ ก็คือเดี๋ยวน้ำจะเข้าตัวปั๊มลมแล้วก็ทำให้นาฬิกาของเราพังได้นะครับ แล้วก็ไมโครโฟนกับลำโพงประมาณนี้ นี่ สามารถ control เพลงได้นะครับ เปลี่ยนเพลงไปกับ play pause เพลงได้ เพิ่มลดเสียงได้ ตัวนี้ได้เลย อ่า เพิ่มลดเสียงได้ แล้วก็หน้าจอก็สามารถเลือกได้เลย เยอะแยะมากมาย มีทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินอยู่ที่เราเลือกใช้งานว่าเราจะใช้เป็นอะไร ใส่รูปตัวเองก็ได้นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลย นี่จะเป็นแกลเลอรี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่แบบใช้ง่าย มีวัดความดันแล้วก็ Health Glance นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาเนี้ยกลับกล้องนะครับ แล้วก็ให้ดูอ่า เมนูของแอปนะครับสำหรับตัวหน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้นะครับ เข้ามาที่ Huawei Health นะครับ แล้วก็หน้านี้จะเป็นหน้าแรกเลยที่เราใช้งาน การออกกำลังกาย หัวใจ อัตราการเต้นหัวใจนะครับ ก็จะ sync ต่อเนื่องเลย ขณะนอนหลับนี่เก็บข้อมูลเป็นปีเลยนะครับ แล้วก็ อ่า การนอนหลับอยู่นี่ หลับลึกหลับตื้นนอนกี่ชั่วโมง นอนมากนอนน้อย นี่บอกหมดเลย อันนี้ผมค่อนข้างจะนอนน้อยนะครับ ตื่นบ่อย อ่า อันนี้ก็จะมีพวกเสียงฟ้าเสียงฝน นี่การรับรู้การหายใจขณะนอนหลับ อันนี้เรียกได้ว่าเข้ามาดูได้เลย นี่นะครับ ปกติหนึ่งร้อยสี่ต่ำปานกลางสูงนี่ครับ แล้วก็เลือกดูได้ ข้อมูลมีอัปเดต อันนี้ก็จะเป็นเขียวตลอดเวลานะครับ ก็จะค่อนข้างปกติเลย แล้วก็อารมณ์นี่นะครับ มีสุขภาวะทางอารมณ์ดีบ้างไม่ดีบ้าง อันนี้ก็อยู่ที่เราแต่ละวันนะครับ สามารถเลือกได้เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนี่ครับ มีหมดเลย อารมณ์ไม่ดีก็มีบ้างนะครับ ออกซิเจนในเลือดนี่ช่วงที่เราถอดไปก็คือจะเป็นช่วงที่เขาวัดไม่ได้หรือว่าเราถอดนาฬิกานั่นเอง หรือขณะที่เราเขาวัดอยู่เราขยับตัวเขาก็จะมีการ cancel การวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิผิวหนังนะครับ ที่วัดได้ก็ปกตินะครับ มีไม่มีสูงหรือต่ำเกินไปก็ปานกลางปานกลางนะครับ Activity Link นี่ Health Glance นะครับ ที่วันเมื่อกี้ที่ของผมก็จะมีแค่ความดันสูงนะครับ นี่ความดันโลหิตสูงระยะที่หนึ่งนี่จะมีขึ้นมาบอกเลย ความเครียดปานกลาง อุณหภูมิผิวหนัง การนอนหลับ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ ที่เราใช้กันเป็นประจำก็จะเป็นหน้านี้ นี่ Watch ดี สอง หน้าหน้าปัดหน้าจอมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเติมได้เลยสำหรับสายดาวน์โหลด มีทั้งฟรีและก็เสียเงินนะครับ แล้วก็คำว่าฟรีเลือกได้เลยนะครับ มีค่อนข้างเยอะเลย เลือกตามการใช้งานได้เลยครับ มีดิจิตอล มีอนาล็อก มีเข็ม มีน้องหมาน้องแมว มีปลาอะไรเงี้ย มีให้เลือกเยอะ น้องหมีก็มีนะครับ มีเยอะเลย แล้วก็ สามารถจัดการในหน้าของฉันได้เลย แล้วก็ My Dial นะครับ แล้วก็เลือกเข้าไปได้เลยจะจัดการหน้าปัดของตัวเองได้เลย จัดการหน้าปัดในเครื่อง นี่ ถ้าไม่ชอบอันไหนก็ลบไป ถ้าจะใส่แกลเลอรี่ก็เพิ่มรูปในนี้ได้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปแล้ว ก็จะเปิดแกลเลอรี่ให้เราเพิ่มรูปนั่นเอง นี่กดบวกบวกบวกได้เลย ก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนจะเป็นโลหะนะครับ เมื่อวัตถุลมก็จะพองตัวขึ้นมาครับ แต่ว่าถุงลมไม่สามารถถอดได้นะครับ ก็จะชิดติดไปกับตัวเรือนเลย นี่นะครับ ปุ่มก็ scroll เข้า scroll ออกได้เลย หมุนขึ้นหมุนลง ดูเมนูต่างๆได้เลยว่าใช้ทำอะไรบ้างถ้าผู้หญิงก็จะมีตัวรอบเดือนด้วยนะครับ ก็จะสามารถตั้งค่าได้ มีความเครียด นี่ เอ บี พี เอ็ม นะครับ ก็จะเอาไว้ตั้งค่าการวัดตัวนี้วัดความดัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วัดความดันโลหิต ออกกำลังกายก็มีหลายโหมดนะครับ ก็เข้ามาเพิ่มได้เลย แล้วก็ปุ่มล่างจะเป็นนี่เลยครับวัดความดันเราสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเราเลือกไปวัดความดันก็ปล่อยไว้ได้เลย ถ้าเราจะออกกำลังกายก็เลือกเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกที่การออกกำลังกายกดยอมรับได้เลยนี่วิ่งกลางแจ้งวิ่งในร่มลู่วิ่งปั่นจักรยานกระโดดเชือกปีนเขานี่ครับ มีค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็กดบวกเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ถ้าเราติ๊กไปโหมดพวกนี้นะครับ โยคะโยคะพิลาทิสเทควันโดคาราเต้เนี่ย แล้วก็จะไปอยู่หน้าแรกระบำหน้าท้องไทเก๊กอีสปอร์ตมีหมดเลยปาลูกดอกชักเขยอร์นี่ครับพาเดลปีนเขาเทนนิสพูลโบลิ่งมีหมดเลยครับ มีให้เลือกมากกว่า แปดสิบ โหมดค่อนข้างเยอะเลยยกเว้นกีฬาทางน้ำนะครับก็จะไม่มีนี่กระโดดร่มก็มีด้วยแข่งรถแข่งรถมีหมดเลย นี่ครับปึ๊บปึ๊บแจ้งเตือนนะครับ นี่สภาพอากาศนี่ประมาณนี้นะครับ